ครับผมนายมังกร ทับทิมย้อยครับ อยู่สาขาคหกรรมศาสตร์ศึกษานะครับ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีครับ ผมต้องบอกก่อนว่าพื้นเพของผมเนี่ยผมเนี่ยเรียนมาจากประจวบใช่ไหมครับ ซึ่งระยะไกลมากจากที่นี่ แต่ที่เลือกเรียนที่เนี่ยเพราะว่า ที่เนี่ยมีคหกรรมที่เป็นคบ ซึ่งที่อื่นคหกรรมก็จะเป็นวทบ แต่ผมเองเนี่ยผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นครูในสายการงาน รวมถึงอยากจะทำอาหารและสอนเบเกอรี่ไปในตัวด้วย ที่ราชภัฏกาญจนบุรีจึงตอบโจทย์ที่สุดสำหรับผมครับ เรียนเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนที่จะเข้ามาเรียนเนี่ยมันต้องเจอใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อันดับแรกเลยเนี่ยที่ต้องคำนึงถึงคือ เวลาเลือกสาขาหรือเลือกสิ่งที่เรียนน่ะ อย่าเลือกตามคนอื่น ปัจจัยสำคัญคือเราต้องเลือกตามความชอบของเรา และเราจะรู้สึกว่าไม่ว่าจะมหาลัยไหนก็ตามที่เราเข้าไปเรียนน่ะมันจะไม่มีคำว่ายากสำหรับเราเลย ถ้าเราเลือกตามในสิ่งที่เรารัก อย่างตัวผมเองเนี่ยผมตั้งใจที่มาเรียนคหกรรมตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว พอเราก้าวเข้ามาเรียนเนี่ยตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่เนี่ยผมควบทั้งการเรียนผมก็ไม่แย่ กิจกรรมผมก็รับทำซึ่งมันมองดูเหมือนหนักว่าเรียนก็เอากิจกรรมก็ต้องทำแต่จริงๆแล้วในเมื่อเราทำในสิ่งที่เรารักมันไม่มีคำว่าเหนื่อยไม่มีคำว่าเบื่อครับมันจะมีแต่การพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ คหกรรมบางคนบอกว่าโอ๊ยมันเป็นสาขาผู้หญิงเรียน มันเป็นวิชาง่ายๆการบ้านการเรือนที่ใครก็เรียนได้ แต่พอได้เข้ามาเรียนจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆมันมีรายละเอียดมีดีเทลยิบย่อยที่เราต้องเรียนอีกเยอะไม่ว่าจะเป็นการจับผ้า การเห็นผมเป็นผู้ชายแบบหน้าโหดๆเงี้ยผมก็ต้องตัดเย็บผ้า ตัดเสื้อนู่นนี่นั่นรวมถึงการทำเบเกอรี่ขนมไทยอาหารท้องถิ่น ต่างๆอีกมากมายครับที่ว่า มันไม่ได้สอนเราตามชีวิตจริงแต่มันต้องเข้ามาเรียนเฉพาะศาสตร์จริงๆถึงจะได้รับตรงนี้ ผมเองเป็นคนที่ได้รับโอกาสจากท่านอาจารย์เพื่อนๆและก็รวมถึงมหาลัยด้วยที่ให้โอกาสในการทำได้ได้โชว์ศักยภาพของตัวเองออกมาจึงทำให้ผมรู้สึกว่า มหาลัยเนี่ยมอบทั้ง ทักษะชีวิต ทักษะการเรียน ซึ่งเป็นทักษะที่ เราเนี่ยไม่สามารถไปเจอข้างนอกได้ถ้าเกิดว่าเราไม่เรียนมหาลัยเราได้แต่ทักษะชีวิตอย่างเดียวแต่ทักษะในการเรียนการสอนหรือว่าการศึกษาที่ระดับสูงขึ้นเนี่ยเราไม่ได้ตรงนี้ จุดเริ่มต้นของการที่ผมมาทำเบเกอรี่ตรงนี้แล้วก็สร้างอาชีพหลักตรงนี้ของผมก็คือมันเกิดจากความชอบและผมก็ไม่ได้เพิ่งทำมาปีสองปี แต่ผมเนี่ยรู้ตัวเองแล้วว่าชอบเบเกอรี่มาตั้งแต่อยู่ม สี่ ม ห้า เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เริ่มทำจากคนอยากกิน ดูสูตรจาก YouTube แล้วก็ลงมือทำแล้วก็เริ่มซื้อสะสมอุปกรณ์ไปเรื่อยๆจนตอนนี้ผมก็ได้ทำขนมเบเกอรี่เนี่ยขายอยู่นะครับใน โซเชียลมีเดียชื่อเพจ เอ็ม แอนด์ เอ็ม Homemade ครับแล้วก็ใน เอ็ม แอนด์ เอ็ม Homemade ในเพจผมเนี่ยก็จะมีเค้กส้มมีบราวนี่มีช็อกหน้านิ่มมีช็อกบอล มีเค้กวันเกิดแล้วก็ต่างๆอีกมากมายครับที่ผมจะคอยอัพพยายามหาเอกลักษณ์ของตัวเองที่ไม่เหมือนกับคนอื่นเพื่อที่จะให้ ร้านของตัวเองหรือหน้าเพจของตัวเองเนี่ยมีความน่าสนใจ สำหรับการแบ่งเวลาเนี่ย เ, เวลาเรียนเนี่ยเราเรียนตั้งแต่เช้าใช่ไหมครับจดเย็น เราก็เต็มที่กับตรงนั้นไปผมเปิดรับออเดอร์ทางสื่อโซเชียลมีเดียเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในระหว่างเรียนเนี่ยก็จะมีคนสั่งขนมเข้ามาหลังจากผมเรียนเสร็จผมค่อยเช็คยอดหลังจากที่เรารู้ยอดออเดอร์ของเราเนี่ยนะ ผมก็จะคำนวณแล้วว่า ปริมาณชิ้นเท่านี้เนี่ย ผมจะเริ่มทำขนมตั้งแต่กี่โมง จนถึงกี่โมง หลังจากสามทุ่ม ถึงสี่ทุ่มหรือสี่ทุ่มครึ่งผมก็จะมาเคลียร์การบ้านเคลียร์งาน ในแต่ละวันไปครับและหลังจากนั้นก็จะอาบน้ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็พักผ่อนยาวจนถึงพรุ่งนี้เช้าพร้อมกับเอาขนมไปส่ง ช่วงพักเบรกช่วงเที่ยงนั่นเองครับ ความตั้งใจของผมเลยคือตัวผมเองเนี่ยอยากจะเป็นครู นะครับเป็นครูไปด้วย แล้วก็ มีร้านของตัวเองนะที่เป็นคาเฟ่ นะครับเล็กๆสักหนึ่งร้านพร้อมกับเปิดคอร์สเรียนออนไลน์ให้กับ คนทางบ้านรวมถึงจะมาเรียนแบบ onsite ในร้านของผมก็ได้ สำหรับความประทับใจของผมเนี่ยตั้งแต่ก้าวเข้ามาสู่รั้วมหาลัย ราชภัฏกาญจนบุรีเนี่ยให้ ทั้งความเป็นครอบครัวความเป็นเพื่อน แล้วก็ ความรู้นะครับที่ไม่ได้มีความห่วงวิชาเลยคือให้เต็มที่แล้วผมก็น้อมรับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเข้ามาในตัวผมจนเกิดมาเป็นผมในวันนี้แหละครับ ก็ฝากถึงนะครับน้องๆทุกๆคนเลยนะครับที่ อยากจะก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะครับ เรา อย่าเลือกตามเพื่อนนะครับในการเรียน เราจงเลือกในสิ่งที่เราอยากจะเรียนจริงๆ และเราจะรู้สึกว่าการเรียนในรั้วมหาลัยเนี่ย มันไม่มีอะไรยากเลย อีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะเชิญชวนก็คือ ไม่ว่าคุณจะเรียนในศาสตร์ไหน พี่ไม่ได้เชิญชวนว่าให้น้องๆเนี่ยมาเรียนคหกรรมของพี่ แต่พี่เชิญชวนให้เราเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับราชภัฏ ไม่ว่าน้องจะเรียนครุศาสตร์ วิทยาศาสตร์ หรือว่าสาขาอื่นๆ คณะอื่นๆเนี่ยเราก็รวมแต่เป็นพี่น้องกันทั้งหมดนะครับ แล้วก็ น้องๆมั่นใจได้เลยว่าการศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีเนี่ยมอบให้กับน้องๆเนี่ย ไม่ได้ด้อยไปกว่าที่อื่นอย่างแน่นอน มอดังๆ ไม่ได้ด้อยไปกว่าเขาเลยครับ มันอยู่ที่ตัวของเราเนี่ยแหละว่าเราจะไขว่คว้าแล้วก็ โอบรับโอกาสตรงนั้นอ่ะให้เข้าไปที่ตัวเราเนี่ยมากเท่าไหร่ ถ้าน้องเต็มที่กับการเรียน น้องก็จะได้ความเต็มที่จากทุกฝ่ายของมหาลัยเนี่ยเข้าไปน้องและน้องก็จะได้ความรู้ที่เต็มเปี่ยมอย่างแน่นอนครับ